โฉมหน้าเซฟโซนที่ดีที่สุดในชีวิตอิงฟ้า ไม่ต้องพูดอะไรก็รับรู้ได้ กว่าจะโด่งดังประสบความสำเร็จในชีวิตได้ถึงจุดนี้ อิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เจ้าของแฮชแท็กเบอร์อิงฟ้ามหาชน ผ่านมาแล้วทุกมรสุมดราม่า ทางคำด่า บูลลี่สารพัดที่ถูกสาดโคลนมันทำให้เธอสู้ และแข็งแกร่งยืดหยัด แน่นอนว่าเบื้องหน้าเห็นเธอเก่ง และ strong ได้ขนาดนี้เบื้องหลังก็มีมุมอ่อนแอเหมือนกัน โดยล่าสุดอิงฟ้าได้เปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสักคนที่สามารถรับรู้มุมอ่อนแอที่สุด ก็คงจะมีแค่ตัวเราเอง และคนที่ได้เห็นมุมอ่อนแอบ่อยที่สุดคงเป็น น้องเกียว น้องหมาตัวโปรด อิงฟ้าบอกว่าเขาคือเซฟโซนที่ดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย เวลาทำงานมาเหนื่อยๆหรือมีเรื่องให้เครียดแต่พอกลับมาถึงบ้าน แล้วนั่งร้องไห้หรือเศร้าเขาก็จะเข้ามาคลอเคลียอยู่ข้างๆตลอด เลยรู้สึกว่า เขาฮีลเราได้ดีมากๆ